นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ 10 ก็นำแพทย์อาสาเฉพาะทางตรวจคัดกรองสุขภาพของพระสงฆ์แม่ชีและประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่วัดสามผานอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์แพทยสภาสถาบันพระปกเกล้าและนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ 10 หรือเรียกย่อๆว่าปธพ 10 ครับได้จัดโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครั้งที่ 8 ประจำปี 2566 ก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมตรวจสุขภาพให้กับประชาชนและพระสงฆ์ครับรวมกว่า 30,000 รายรองรับประชาชนจังหวัดจันทบุรีสระแก้วตราดและก็ระยองโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ ทางด้านของพลอากาศโทนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญเลขาธิการแพทยสภาเลขาธิการมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ผู้อำนวยการหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงบอกว่าการจัดโครงการตรวจสุขภาพครั้งนี้ครับนอกจากเน้นสุขภาพที่ดีของประชาชนแล้วเนี่ยยังให้ความสำคัญกับสุขภาพของพระสงฆ์ที่อยู่ชานเมืองก็เพื่อให้ได้รับการตรวจสุขภาพได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างทั่วถึงเนื่องจากว่าพระภิกษุสงฆ์ส่วนใหญ่เนี่ยขาดการตรวจสุขภาพประจำปีเพราะฉะนั้นครับเป็นการทำงานเชิงรุกด้วยการนำแพทย์มาพบผู้ป่วยตรวจคัดกรองและก็ส่งรักษาซึ่งหลังจากนี้การดูแลสุขภาพของประชาชนพระสงฆ์รวมทั้งแม่ชีนะครับก็จะมีโรงพยาบาลชุมชนอำเภอและโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลพระปกเกล้าคอยดูแลอย่างต่อเนื่องแล้วก็ใกล้ชิดเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีต่อไป
ครับโครงการนี้ สืบเนื่องมาจากตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับที่พระองค์ท่านเสด็จไปไหนจะพาแพทย์หลวงไปด้วยเราทำโครงการเสมือนพระองค์ท่านยังมีพระชนชีพคือเอาหมอไปหาคนไข้นะครับเป็นที่ประสบความสำเร็จแล้วก็พวกเราดีใจมากครับที่ได้มาที่นี่นะครับเพราะว่าที่นี่จริงๆโครงการหน่วยแพทย์อาสาร่วมใจเฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะครับจะมีทั้งตรวจประชาชนและตรวจพระภิกษุสงฆ์นะครับโครงการตรวจพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเราจะเดินทางไปตรวจพระภิกษุสงฆ์ในแต่ละพื้นที่นะครับที่อยู่ห่างไกลโดยเฉพาะยิ่งเราพบว่า พระภิกษุสงฆ์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ได้ค่อยมีโอกาสที่จะเข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับหลายท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดที่อยู่ในป่าหรืออยู่ห่างไกลนะครับการเดินทางที่ลำบาก ทางโครงการโดยท่านองคมนตรีศาสตราจารย์นายแพทย์เกษมวัฒนชัยนะครับท่านได้ไปกราบสมเด็จพระสังฆราชในการที่จะจัดโครงการนี้ขึ้นนะครับแล้วก็มีการตรวจไปแล้วหลายจังหวัดนะครับ
ที่วัดสามผานแห่งนี้นะครับมีบริการตรวจคัดกรองความดันโลหิตสูงมีการตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดตรวจระดับน้ำตาลในเลือดเบาหวานตรวจระดับไขมันในเลือดตรวจการทำงานของตับตรวจการทำงานของไตตรวจคัดกรองโรคไวรัสตับอักเสบบีและตรวจคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากสำหรับผู้มีอายุ 55 ปีขึ้นไปนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการให้บริการด้านสุขภาพอื่นๆสำหรับพระสงฆ์อย่างเช่นบริการตรวจฟันและรักษาโดยรถทันตกรรมพระราชทานมีบริการตรวจสายตาและการมองเห็นมีการบริการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจสำหรับผู้ที่มีอายุ 45 ปีขึ้นไปบริการเอ็กซเรย์ปอดเพื่อคัดกรองวัณโรคและโรคปอดมีบริการวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประจำฤดูกาล 3 สายพันธุ์และก็มีการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 รวมถึงการให้ความรู้ด้านโภชนาการสงฆ์ไทยไกลโรคด้วยครับ ทางด้านของแม่ชีแป้นวงอุดอายุ 65 ปีหนึ่งในแม่ชีจังหวัดจันทบุรีครับที่เข้ามารับการบริการตรวจสุขภาพก็บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับด้วยสีหน้าที่อิ่มเอมไปด้วยความสุขครับบอกว่าดีใจเป็นอย่างมากที่มีโครงการตรวจสุขภาพครบวงจรแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายโดยระบุต่อนะครับว่าพระสงฆ์แม่ชีที่อยู่ภายในวัดเนี่ยไม่ได้มีโอกาสเข้ารับการตรวจสุขภาพมากนักครับเพราะว่าส่วนใหญ่ใช้เวลาในการทุ่มเทจิตใจให้กับพุทธศาสนาเรื่องของการ เดินทางต่างๆก็ไม่สะดวกสบายนะครับแต่พอมีหมอเข้ามาดูแลสุขภาพให้ก็ดีใจเพราะจะทำให้มีสุขภาพที่ดีมีแรงทุ่มเทให้กับพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นครับ
ลำบากค่ะลำบาก
เสร็จแล้วเนี่ยท่านสามารถไปรับวัคซีนก่อนแล้วค่อยกลับมารอพบ
ไม่มีรถ ที่จะไปส่งไปรับอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครที่จะว่าง
ทางผมกับจักษุแพทย์นะครับ คิวถัดไป 266กับ 267ครับ
บริการเรา รายได้ไม่มีอยู่แล้วก็ไม่รู้จะไปไหว้วานใคร
266 267ครับ
ขอบคุณมากคือที่ยังมองเห็นเพราะว่าพวกแม่ชี กับพระยังมีคุณค่าอยู่ เพราะ แม่ชีพระนี่ปฏิบัติกันแบบ ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ถ้าอย่างเงี้ย เรื่องสุขภาพมันก็ สำคัญอยู่ ดีมากอย่างเงี้ยก็มีกำลังใจ
233ครับจักษุคิวที่ 233
ที่ตัดสินใจสละ ทั้งหมดมาอยู่ตรงนี้มาปฏิบัติตรงนี้ถ้ามีอย่างนี้ก็ชื่นใจอ่ะ
234ครับ
ยังมีกำลังใจได้
พระคุณเจ้าที่
อยู่
วัดสายตา
ทางพุทธศาสนานี้
station ตรง น้องเสื้อสีน้ำเงินตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ
อย่างแบบ อิ่มเอิบหน่อย
นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะในพื้นที่ทุกๆท่านเลยนะคะผู้ใหญ่บ้านในอำเภอนะคะที่ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะและที่สำคัญนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะทางโรงพยาบาลพระปกเกล้าด้วยนะคะและก็ทหารเรือนะคะแล้วก็จิตอาสา 904 ด้วยนะคะที่มาช่วยกันนะคะในวันนี้แล้วก็ทุกๆฝ่ายเลยนะคะที่อาจจะกล่าวนามได้ไม่หมดนะคะแล้วก็ผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่านค่ะ